สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำสัปดาห์นี้กับกี้นะคะ วันนี้วันที่ 31 กรกฎาคม โอ้โห สิ้นเดือนพอดีเลยนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะได้หยุดเนาะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้หยุดนะ อิจฉาจริงๆเลยค่ะได้หยุดนะครับ แล้วก็วันนี้ก่อนลุ้นหวยนะครับ เรามาดูราคาทองคำก่อน กรอบราคา weekly เลยนะ channel ของกรอบ weekly นะคะ ตอนนี้ติดอยู่ระหว่าง 1987.34 นะ อันนี้เซตตัวใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วกรอบ weekly อ่ะไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้เป็นแค่กรอบ daily ตอนนี้มันเซตแข็งแรงแล้วนะจ๊ะ ตรงที่ 1987.34 แล้วกรอบข้างล่างนะคะทุกคนก็คืออยู่ที่ 1982.88 เพราะฉะนั้นเห็นสัญญาณ red dot มาข้างบนนะ แล้วข้างล่างเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแบบเฮ้ย ถ้าแรงซื้อมันไม่ฟื้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะกดลงมา test กรอบล่างได้นะครับ อันนี้คือความหวังของ time frame weekly นะครับ เป็นความหวังการวิ่งใน channel ประมาณ 8,000 กว่าจุดนะครับทุกคน <coughs> แล้วก็ถ้าหลุด 198 เอ้ย ขอโทษ 1892 นะครับ เลเวลถัดมาของการทดสอบราคาก็คือ LMA 200 ของ Time Frame Weekly นะคะ อันนี้ยังเป็นเรื่องอีกไกล เดี๋ยวเรามาดูอันใกล้ก่อน Time Frame Daily นะคะ วันนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง 1982 กับ 1942 นะครับ หวยจะออกเลข 2 หรือเปล่าวันนี้เนี่ย โอ้โห ไปโน่นแล้ว ใจไปถึงหวยแล้ว Channel ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 3,800 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> ราคาเหมือนกับตั้งแต่เมื่อช่วงวันศุกร์มีการ rebound ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีสัญญาณ Blue Dot ข้างล่างเนี่ยก็หมายความว่าแรงซื้อมันตกนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้แรงขายก็ยังไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าดูตามสัญญาณของการสร้าง balance blue dot red dot แล้วก็มีการ rebound ขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะแบบว่ายังกดลงไม่ง่ายนะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตการใน time frame ย่อยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมุมมองของ Daily จริงๆนะคะ สัญญาณ blue มาเนี่ยอาจจะเป็นได้2อย่าง คือเริ่มชะลอในการลงกับดีดราคาขึ้นไปใหม่ แล้วเจอแนวต้านสำคัญสักอันนึงแล้วค่อยตัดสินใจอะไรเงี้ยค่ะ โอเคเนาะ ก็คือมุมมอง Daily นั้นก็คือเป็นทรงแบบว่าราคานะครับ ยังมีโอกาสลงมา test LMA 200 อยู่เหมือนกันในกรณีที่แรงขายฟื้น โอเค <coughs> ไปดู 4 ชั่วโมงหน่อย 4 ชั่วโมงนะครับ โครงสร้างในฝันของเรานั้นยังไม่ถูกทำลายนะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ข่าวกระชากลงไปจนถึงเกือบถึง Fibo 50 นะคะ หรือว่าทดสอบแถว EMA 200 พอดี แล้วก็มีการ rebound ตัวขึ้นไปค่อนข้างแรงนะคะทุกคน แล้วตอนนี้มันขึ้นไปติด EMA 50 พอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคากำลังถูกขังอยู่ระหว่าง EMA 200 กับ ตัวของEMA 50 เพราะฉะนั้นอ่ะเหมือนมันเริ่มจะสร้างกรอบราคาบนสำเร็จแล้วทุกคน จริงๆอ่ะความหวังของการเป็นขาลงนั้นยังมีค่อนข้างสูงนะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะคะว่าการ rebound ขึ้นของราคาครั้งนี้เนี่ยควรจะมีระยะนะประมาณนั้นนะครับ ก็คือตอนนี้แรงซื้อกับแรงขายนะ โดยเฉพาะ time frame ใหญ่มาตั้งแต่ weekly daily แล้วก็ 4 ชั่วโมง ตอนนี้คือน้อยทั้งคู่เลย แล้วก็เป็นต้นสัปดาห์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ติดอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยมีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะ ที่สามารถลุ้นสำหรับราคาทองคำได้คือ Non Farm Payroll นะ แต่มาวันศุกร์นู่นเนี่ย แต่ว่าระหว่างทางก็มีตัวเลขสำคัญของ เศรษฐกิจสหรัฐเยอะหลายตัวอยู่ทีเดียว เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง แต่อาจจะเป็นแบบวิ่งอยู่ใน channel ของราคาแคบๆได้นะคะ แล้วก็มาสร้างภาพในฝันไว้ก่อนนะคะว่าในกรณีที่ราคามันตบขึ้นตบลงอ่ะแล้วก็ทำการ rebound เพื่อไม่ให้เสียโครงสร้างขาลงเนี่ย ราคาไม่ควรจะ ยืนเหนือบริเวณนี้นะเลเวลแรก แถวนี้ resistance สำคัญนะครับ แถวราคาเท่าไหร่ 1967 เลเวลแรก เลเวลถัดมาคือบริเวณนี้นะทุกคน 1978 นะคะ หรือว่าถ้าแบบอย่างโหดร้ายจริงๆเนี่ยก็คือไม่ควรจะยืนเหนือ 1982 นะ ถึงจะมีโอกาสแบบว่า turn เป็นขาลงลงมาข้างล่าง เฮ้ย เดี๋ยวกี้ลองใช้อันนี้หน่อย ตอนนี้โครงสร้างขาลงอ่ะ เริ่มสวย อาจจะเป็นภาพนี้ได้นะครับทุกคน เห็นไหมเนาะ <laughs> สมมุติ <laughs> แต่จริงๆก็หวังใจนะว่าอยากให้เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบโครงสร้างในฝันของเราคนเดียวนะครับ แต่ว่าโครงสร้างมันสวยแล้วนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการ วิเคราะห์ตามกี้นะ แต่ว่า มันเคยลงมาทดสอบ EMA 200 ครั้งหนึ่งแล้ว แล้ว rebound ขึ้น แล้วถ้ามันติด resistance สำคัญเนี่ย มีโอกาสที่มันจะ turn เป็นขาลงได้สูงใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะ เห็นภาพเนาะ แต่ว่าวันนี้เองนะคะเป็นช่วงต้นสัปดาห์นะคะ แล้วก็ ยังไม่มีข่าวอะไรกระทบเนี่ย ก็วันนี้ก็มองว่าราคามีโอกาสจะวิ่งติดอยู่ในกรอบหรือว่า channel ของราคาได้ก่อน แล้วทีนี้นะคะวันนี้เองนะครับด้านบนเนี่ยเขาเซตกรอบบนแล้วที่ 1963 แล้วด้านล่างยังไม่เซตกรอบล่างนะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะสร้างกรอบล่างข้างล่างนะครับเลเวลแรกที่เรามองว่าเฮ้ยตรงนี้หรือเปล่านะครับ คือตรง 1951 ก่อนนะ ถัดลงมาคือแถว LMA 200 นะ คือ low เดิม 1945 ก่อนหน้านี้ low เดิมว่างั้น แนวรับเดิม ก่อนหน้านี้ที่ 1945 นะครับ หรือว่า 1942 นะครับ อันนี้มีโอกาสเป็นกรอบล่างใหม่ของ Time Frame 4 ชั่วโมง ภายในวันนี้หรือว่าภายในพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็มาติดตามดูช่วงของข่าวในตารางนะคะสำหรับตัวของสกุลเงินดอลลาร์นะคะ มีผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะ โอเคเนาะเห็นภาพเนาะวันนี้โดยมุมมองหลักวันนี้มองว่าราคายังมีโอกาสวิ่งติดอยู่ใน channel ราคาแถวนี้เนาะโอเค ขอดู time frame ย่อยหน่อย วันนี้แรงซื้อแรงขายน้อยนะคะ ทุกคนก็ราคาตอนนี้กำลังถูกบีบอยู่ในกรอบแคบๆ แต่ความหวังที่ time frame 15 นั้นเริ่มมีนะ คือตั้งแต่มันติดเมื่อวันศุกร์นะคะ ข่าวก็ชักลงมาที่ 1942 เนี่ย มัน rebound ขึ้นไป สร้าง balance ฝั่งขาขึ้นนะคะ เป็นระดับสีเหลือง แล้วกดราคาลงมาใหม่ใต้ EMA 50 นะครับ แล้วมันเริ่มชะลอในการลงอีกแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะมันก็แบบว่าเฮ้ยราคามีโอกาสจะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งข้างบนน่ะที่สูงกว่านี้หรือเปล่า อันนี้เป็นข้อสงสัยที่แบบอาจจะสันนิษฐานได้นะคะ ถ้าไม่มีข่าวอะไรกระตุ้นเนี่ย ราคาทองคำมันจะวิ่งตามโครงสร้างทางเทคนิคได้นะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่มันอยากจะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นบ้างเนี่ย ราคาไม่ควรจะหลุดเลเวลนี้นะ เลเวลแรกคือแถวแถว1952 นะ เลเวลถัดมาคือตรงนี้ แถวนี้เลย 1948 นะคะ ถึงจะแบบมีโอกาสที่จะแบบขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นที่สูงกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ 1963 โอเค เพราะฉะนั้นในกรณีที่แบบเฮ้ยมันตบขึ้นตบลง ตบขึ้นตบลงแล้วถอยลงมาเนี่ยไม่ควรหลุดบริเวณนี้ โอเค แล้วถ้าขึ้นไปใหม่นะครับ support ที่หลุดมาแล้วเป็น resistance ได้นะครับ อันแรกคือ 1952 ถัดมาคือ 1957 ถัดขึ้นมาคือ 1963 นะคะ และถ้าสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นให้สำเร็จแบบว่าสูงกว่าตรงนี้ก็คือเลเวลถัดมาของ resistance ที่ 1978 นะครับ โอเค ทีนี้เห็นแบบ ความเป็นไปได้ของโครงสร้างราคาทางเทคนิคนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นโครงสร้างทางเทคนิคนะครับ แล้ววันนี้นะคะสุดระยะสวิงรายวันด้านบนนะคะ สุดอยู่ที่ 1982 นะคะ โอเค ทีนี้มาดูข้างล่างนะครับ อย่างที่กี้บอกแล้วว่าราคามีโอกาสเป็นขาลงได้ แต่กำลังแบบหาจุดแบบว่า test ข้างบนอยู่ว่าจะติดตรงไหนดี แล้วค่อยตบลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย ประมาณนั้น โอเค ทีนี้มาเช็คระยะ support สำคัญนะครับ ตอนนี้ราคายังเห็นชัดว่าติดอยู่ใน channel ระหว่าง 1963 กับ 1942 เนาะ ถ้าหลุด 1942 ลงมานะครับ เลเวลถัดมาของ support สำคัญนะคะก็คือตรงนี้ 1932 แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันวันนี้อยู่ที่ 1927 นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะครับ Let's Trade Live นะคะที่มาจัดให้ทางช่อง YouTube Channel แล้วก็Facebook Group ของ Trading Spartan เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่อยากจะทราบราคาของสินทรัพย์ตัวอื่นๆนะคะ ทั้งหุ้นคริปโต สกุลเงินนะครับ เจอกันตอนทุ่มหนึ่งได้ทาง YouTube Channel ของกี้ก็ได้หรือว่า เพจของ Fulton Market Thailand ก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย